กับผมนักสู้ยูทูบเบอร์ครับพบกับอาร์ม
วิกตอรี่ครับ
นะครับวิกตอเรียนะครับ ก็อยู่กับนักสู้ยูทูบเบอร์ช่องใน
อืม
TikTok ทุกอย่างนักสู้ยูทูบเบอร์แต่ช่อง YouTube เป็นช่องจริงช่องหลักกับช่องรองนะครับ ทุกคนมีวงเล็บปิดด้วยนะครับ ทุกคนก็ สวัสดีครับ นักสู้ยูทูบเบอร์แฉะแฉะ <laughs> แฉะแฉะหมายถึงเหงื่อ
อ๋อใช่
อ่า
อ่าอ่าฮะ
อ่าก็วันนี้เราจะมาเล่นทายคำถามกันนะครับ
อ่า
เริ่มจากผมก่อนไหมเฮ้ยเริ่มเริ่มจากคุณก่อนดีกว่าคุณทายมา
ได้ อ่า ได้ใช่ไหม
อืม
ปีอะไรมีหลายสี
ปีโป้ <laughs>
<laughs> โอเค
ถูกใช่ไหม
ได้น่าจะง่ายไป
ถูก ถูก อ่า ตามผมนะ
อ่ะ
ตอน <laughs> ตอน อ่าแบบนะอ่า ในคลอโรฟิลอ่ะ จะมีอะไรอยู่ข้างใน ในพืชผักอ่ะ ในคลอโรฟิลจะมีอะไรอยู่ข้างในเล็ก
เล็กๆก็สังกะสี
ๆพืชพืช พืชมันจะเป็น ไม่ ไม่ ผมพูดถึงพืชนะคุณ มันจะเป็นต้นไม้ คลอโรฟิล คลอโรฟิลคือเยื่อของ เยื่อของใบไม้ แล้วข้างในอีกลึกๆข้างในมันจะคืออะไร
ลึกๆข้างใน
ใช่
อะไรวะลึกๆข้างใน ผมยิ่งโง่วิทยาศาสตร์อยู่ด้วย
อ่า เฉลยแล้วนะ
อ่า
มันคือคลอโรพลาสต์
อ่า
อ่า ตาคุณแล้วตาคุณ
แล้วขอละพานคืออะไร
คลอโรพลาสต์ก็คือมันเป็นหุ้มหุ้มอีกทีนึงอ่ะ แล้วมันจะมีนิวเคลียสกับพวกใยสังเคราะห์อะไรพวกเนี้ยอยู่แล้วมันมันจะเป็นแบบ
อ่า ผมไม่ได้ละ ผมไม่ได้ละวิทย์
สังเคราะห์แสงแล้วก็กินอาหารเปลี่ยนเป็นพลังงานอะไรประมาณนี้ เออ
โอเค
โอเค มาตาคุณตาคุณ
อันนี้คือถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้
ถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้ตลกเรื่องผีอะไรก็ได้
เอ่อมมะนาวอะไรอยู่ในถ้ำ
มะนาวอะไรอยู่ในถ้ำ
เออมะนาวอะไร
มะนาว มะนาวต่างมนุษย์มนุษย์ต่างดาวปะ
อ่าตอบถูกอีกแล้วไป
<laughs> โอ้ผมคิดว่าคุณจะฉีกนะเนี่ย คุณไม่ฉีกอ่ะ คุณไม่ฉีกเลยอ่ะ แต่แต่ไม่เป็นไร
ผมฉีกไม่ขาดเลย
อ่าโอเคแต่ผมจะเล่นมุกตลกบ้างอ่ะ
อ่ะ
สมมุตินะ สมมุติผมอยู่กับผู้หญิงประมาณสิบคน
อ่าอ่า
สิบคน แล้วผม ผมแบบผมไม่รู้ว่าหัวตาลายแล้วเมียเมียผมอยู่ข้างนอก แล้วคือผมแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ คือไม่ไหวแล้วอ่ะ คือผมผมแบบอันเนี้ย แล้วเมียเคาะประตูมา ผมจะเอาผู้หญิงไปซ่อนไว้ที่ไหนสิบคน
สิบ ห้องใหญ่ไหม
ห้องใหญ่ มีตู้ระเบียง <laughs> มีเตียงนอน มีตู้ มีตู้ มีเตียงนอน อ่า
ก็ ในตู้ไงซ่อนไว้ในตู้ใต้เตียง
ในในตู้ใน ในตู้และใต้เตียง
นอกระเบียง
ล่างระเบียง และอีกสอง
ยัดลงชักโครก
<laughs>
ไม่ได้ซ่อนที่ไหนอะ
ไม่มีมีมีห้องน้ำด้วยอ่ะมีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำด้วย เอาไปซ่อนไว้ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำแต่ว่าแฟนเข้ามาเขาปวดฉี่
เขาปวดฉี่
อ่า
เออเขาปวดฉี่เหรอ ห้องน้ำ ทำไงดีอ่ะ
คือคุณคุณทำยังไงก็ได้ให้เขาหาไม่เจอ
ให้เขาหาไม่เจอ
ใช่
ทำยังไงก็ได้ให้เขาหาไม่เจอ เอาไปซ่อนไว้ที่อื่นไง ใต้เตียงนอนอะไรเงี้ย
อ่า คุณคุณตอบผิดแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะแสดงวิธีกลอุบายให้คุณฟังอ่ะ คุณแค่บอกว่า เอ้ยที่รัก เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์จูงมือมันออกไปเลย จูงมือออกไปจากห้องนั้นเลย มึงไม่ต้องให้มันหาอะไรทั้งนั้นน่ะ ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นที่เดิม
อ๋อแสดงว่าช่ำชอง
<laughs> กูไม่ได้จำยอมกูเพิ่งคิดได้เมื่อกี้
จริงเปล่า
<laughs> จริง อ่าตาคุณตาคุณคำถามคุณ
เดี๋ยวนะ ตาผมแล้วใช่ไหม <coughs>
อ่า
เอ่อ โนนะผมคิดไม่ออก
อ่า ผมรอได้ ผมรอได้
ทำไม ก๋วยเตี๋ยวต้องมีเส้นอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้องมีเส้น เพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ
นะ
เพราะอะไร
<laughs> เดี๋ยวทำไม
เพราะอะไร
ทำไม
ก็ก็ก็คิดไม่ออกไง
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเส้นมันก็จะเป็นน้ำเตี๋ยวไง
<laughs> เฮ้ย น้ำเตี๋ยวก็ได้อ่ะ <laughs>
อ่ะ
คุณอามคุณคิดว่ายอดวิวจะเท่าไหร่คลิปนี้
ศูนย์จุดห้า
อาตาผมถามนะ ถ้าผม มีแฟนสามคน แล้วแฟนจะมาหาผมทั้งสามคน
อ่ะ
คุณคิดว่า คุณจะทำยังไงให้แฟนทั้งสามคน ไม่เจอกัน
ไม่เจอกัน
อ่า
ก็อาจจะนัดกันคนละเวลา
นัดกันคนละเวลา
ใช่
อ่า แล้วเวลาไหน
ก็แล้วแต่คนอะ คุณอาจจะให้แฟนคนแรกเวลาเช้า แฟนคนที่สองเวลาบ่าย
เอาแล้วถ้ามันมันอยู่นานน่ะคุณจะทำยังไงอย่างนี้อันนี้คือคุณเริ่มตอบมาทางผิดแล้วเนี่ย
ก็ต้องหาวิธีแก้ตัวไง เช่น เออ เราต้องไปทำงานแล้วนะ เรามีธุระด่วน
เอาแล้วถ้าแฟนแบบสงสัยอ่ะ
สงสัยยังไง
สงสัยอ่ะแบบผู้หญิงยิ่งสงสัยง่ายอยู่คุณ
สงสัยว่าทำงานอะไร
สอ่าสงสัยว่าทำงานอะไรทำอะไรอยู่ทำไมต้องไปนู่นไปนี่อาจจะมีอีกคนนึงหรือเปล่าก็ตามไปดู
อ๋อ
คุณก็โดนอันนี้แล้วปิดเช็คบิลแล้วอ่ะ
อ้าว ก็ไม่ต้องบอกเลยว่าอยู่กับใครตรงไหน
นี่ คุณฟังผมเฉลยแล้วกัน นัดกันสถานที่เวลา แล้วบอกว่าไปทำธุระ นี่อันนี้ใช้บ่อยมากผมฟังมาจากไออะไรคนคนนั้นแหละ
ดูเหมือนคุณจะเชี่ยวชาญมากเลยใช่ไหม
<laughs> ผมไม่เชี่ยวชาญ อ่าตาคุณถามตาคุณถาม
ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
จบจบแล้วจบเอ้ยยังยังยังก็อีกอีกหลายๆคำถามไง
เอา นี่คือคำถาม
อ๋อ ลืมไปแล้วนี่
อ่า
เออ เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติ
อืม
คุณ
อ่า
ต้องไปที่ตลาด
อ่า
คุณจะเลือกวิธีไปแบบไหน เช่น อ่า ขับรถตัวเอง แล้วก็ ไปรถประจำทาง
จะเลือกไปตลาดแล้วผมต้องไปทำไมอ่ะ
ก็ไปซื้อของอะ
ผมเลือกไปรถประจำทางดีกว่า
ทำไมอะ
เพราะว่ามันประหยัดเงิน
อ๋อ ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน อ่ามีมีอะไรอีกไหมคุณถามถามมาได้เลย
แล้วทีนี้ คุณจะไปซื้ออะไรอะ
ผมอยากซื้อไก่
ซื้อไก่
อ่า
แล้วคุณจะซื้อไก่ยังไง
ผมก็เอาเงินให้เขาไง <laughs>
เดี๋ยว กูไปไม่ได้เลย
อ่าได้กี่คลิปละเจม
ไอ้สามไอ้สาม
เอา
กูไปไม่รอดเลยเนี่ย
เออทำไป
คนทุกคนแบบอ่าคำถามสุดท้ายมาผมถามเอง
เออทำเออถาม เสาหาไป
แบบ
อะไรอ่ะ
ถ้าคุณมีผู้หญิง เป็นแบบ แบบพ่อแม่เขาตายไปหมดแล้วนะ แล้วอยู่กันสองต่อสอง คุณจะ ทำอะไรเขาในห้องนั้น
ทำอะไร
แบบอยู่ในห้องสองต่อสองเลยอะแบบพ่อแม่เขาตายไปหมดแล้วญาติอะ แต่ เป็นผู้หญิงที่สวยมากตรงสเปคคุณทุกอย่าง
รู้จะให้ทำอะไรในห้อง
<laughs> แล้วมันมีแบบกล่องกล่องถุงยางประมาณเนี้ยยาวขึ้นมา
มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
<laughs>
มึงจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
แบบขนาดสี่เก้าห้าแปดห้าเจ็ดมีหมดเลยอ่ะ
โอ้ ใส่ไม่ได้ดิ
<laughs>
ของเราต้องห้าร้อย
ทำไมอ่ะ นี่นะครับผลิตภัณฑ์หมาอาหารซื้อได้ที่
โอ้ยแต่ละคำถาม
TikTok นะครับ ทุกคนเร็วๆนี้กำลังจะถึงพัน sub นะทุกคน
ล่าสุดจะเอามาไปลง TikTok เอา
<laughs>
ไปปักตะกร้า
เอาปากตะกร้าเออ ก็
ขอคลิปให้มันดีกว่านี้นะ
คือ คือถ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะ คุณจะเอาไหม แบบนิสัยดี พูดดี ทำงานเก่ง
ทำไมอ่ะ
แบบเข้าใจมึงอ่ะ เข้าเข้าใจคุณด้วยอ่ะ
เอาไหม
แล้วแล้วเขารักคุณด้วย
ก็ ก็ต้องดูก่อนนะว่ามัน คือมันก็ต้องดูว่านิสัยมันเข้ากันได้
คือนิสัยเข้ากับคุณได้เป๊ะเลยอ่ะ
ก็เอาจบไป
<laughs>
จบไป ถามแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้
คำ คำถามยัดเยียดใช่ไหมทุกคน
เออยัดเยียดมากเลยตอนนี้กูคิดไม่ออกแล้วว่าจะตอบอะไรมึงแล้ว
<laughs>
แล้วกูจะถามอะไรมึงต่อเนี่ย
อ่าคนปิดคลิป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ แล้วเราจะมาเจอกับคุณอาร์มวิกตอเรียอีกนะครับทุกคน
ถ้าอ่า ชอบผมนะช่วยกด report ช่องนี้
<laughs> ถ้าชอบผม แล้วผมจะทำต่อไป ทุกคน ถ้าใครชอบผม <laughs> ไปแล้วทุกคนกับนักสู้ยูทูบเบอร์กดติดตามช่องหลักกับช่องจริงด้วยนะครับ มีวงเล็บด้วยนะ ช่องหลักกับช่องจริงอ่ะ